มื้อนี้นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาตามแนวทางของปู่นะคะมื้อนี้ถวายบ้านปู่ปู่ให้โชคนะคะ ปู่ตา.ให้โชค เลขรถกับเลขธูปตรงกันนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
ตั้งตั้งปูนตั้งปูน
ยกหลังเก่าออกนะคะ เราเอาบ้าน
แต่ว่าบ่ได้ยับไปไหนนี่พอ
ใหม่ปูลง แทนนะคะ
พอดีมันพอดีจริง
พอดียกพอดีครับ
ฮะ
กระเจ้าอย่างครับกระเจ้าอย่างครับ
บ้านเมืองก็เลยได้เฮ็ดหลังไม้มาให้มาสวยให้ผู้ยักย้ายใต้สวยไปอยู่หลังไม้เด้อบาดนี้เด้ออ่าหลังเก่าก็เอาไว้นี่ละกับหลังนั้นก็จะผู้ตายญาตวดนี่ขึ้นไปอยู่หลังไม้เด้อบาดนี้เด้ออ่าไปจึง เริ่มเย็นอยู่หลังไม้อยู่หอห้องหลังกว้างหลังใหญ่หลังกว้างเลยปากนี่ลูกหลานบ้านเมืองจะพากันพร้อมนาเฮี้ยงตาออกมาทั้งยิ่งใต้อาเอ่อให้ปูญาตบาดหลังเก่าเอาไว้นี่ละเที่ยวเบิ่งเที่ยวย่างเที่ยวไป
หลังเก่าออกนะคะ จะเอาหลังไม้ใส่นะคะ ชาวบ้านกับคณะครูนะคะ รวมกันนะคะ ได้แรงศรัทธาของชาวบ้านข้างส่องของเฮากับมี เอฟ ซี นะคะ ที่ร่วมบุญนะคะ ค่ะ คุณครูเพิ่นก็มา ซอยกันนะคะ คนละไม้คนละมือนะคะอยากบ้านหลังเก่าออกให้ปู่แล้วจะเอาบ้านหลังไม้แทนนะคะ นะคะ บ้านหลังไม้เป็นแบบนี้นะคะนะ
นี่ไปโก้นี่ไป
นะคะ บ้านเลขที่สามสิบ
ไปไหม มึงกันนะมึงกันนะ ไปลูกไปไหมไปไหม
แปลกเนาะคนขิ้งลูกเลยพี่น้อง คุณครูว่าอยู่โรงเรียนก็เป็นบ้านเลขที่หนึ่งสามศูนย์ ปู่ก็ขอบ้านเลขที่สามศูนย์คือกันนะคะ
เอาเอาหาตัวเนาะเฮ็ดเฮ็ดอยู่บ้านเลขที่หาไหม
<laughs> โซกันเรื่องเลขแล้วพี่น้อง <laughs> ว่างแล้ว
งามแล้วบ้านนี้
แล้วจัดของไหว้นะคะ
ปู่เด้อยาที่กันอ่ากินทั้งกินทั้งเดี๋ยวบนลูกหลานเด้อ
ชาวบ้านนะคะคณะครูผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย
หลายที่มา ในงานนี้มายกย่อก่อฟันเฮี้ยนซ่านบ้านจอง
ชาวบ้านเพิ่นมายินดีกับปู่ได้บ้านหลังใหม่นะคะนนทิยาขอโมทนาบุญกับเอฟ
หลังไม้ให้ปู่ให้ย่านี่
ซี ที่มีส่วนร่วมนะคะ
ลูกหลานก็ครอบหน้าเฮี้ยงตาเข้ามา
หลายท่านหลายคนนะคะที่
ชาวบ้านชาวเมืองก็ครอบหน้าเฮี้ยงตาเข้ามาทั้งคุณครูบาอาจารย์
นนทิยาขอโทษขออภัยบ่ได้อ่านรายชื่อนะคะมันจะเป็นการเรียรัยนะคะ
ผู้คุณแม่ที่ผู้ศาสตร์เข้ามา
นะคะ มื้อนี้ก็มีบ้านเลขที่ปู่สามศูนย์
หลายหลากหลาก
เฮาก็มารอลุ้นเลขธูปนำกันว่าจะเลขตรงกันบ่นะคะ
หลายคนหลาย ที่
นะคะ
เจ้าที่เจ้าฐาน
พอจำเพิ่นก็เว้าอยู่นะคะ
อยู่สถิตอยู่ที่นี่ขอให้ปู่ย่าตาทวดอยู่บัง
คณะครู
แลลูกหลานบ้านเมืองทุกผู้ทุกคนผู้อยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ไกลอยู่ไกลก็ให้น้ำตองน้ำแร่บังหมดเด้อผู้บ่อยู่ดีมีแห้งก็ให้เจ็บในให้ถอนออกเจ็บนอกให้ถอนเสีย
ชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านแล้วลูกบ้านนะคะ
ให้เขาได้อยู่ดีมีแห้งต่อไปภายหน้าให้มีโชคมีชัยให้มีกำลังมั่งซ่าได้เฮ็ดได้สร้างได้หามาช่วยปู่ช่วยย่าเอาถ้ากินยิ่งแล้วก็ให้ปู่ให้ย่านี่เบิ่งเด้อเบิ่งลูกหลานเบิ่ง แนวลูกหลานเชียงโชคเชียงไส้อ๋อมันสิตรงกับปู่กับย่าบอกบ่มันสิตรงกับปู่ย่าอยากได้อยากมักบ่อ่าถ้ามันสิตรงกับตัวนี้ก็ให้ลูกหลานให้หูเห็นเป็นจริงทุกคนทุกคนมีหูมีตาให้เบิ่งเอา ทั้งสองข้างล่างไฟโอ้ จะให้มึงกับมึงแรกกับปู่กับย่าเด้อ สาธุ สาธุ เอากินบัดนี้กิน
กินบัดนี้ปู่ลูกหลานสินั่งหันหลังให้ดอก
ครับลูก ลูก เทียนเด้อ
ว่าบ่ให้อายดอก
ก็
ไอ้ว่าเว้ย
เพราะว่าบ้านปู่นี่ไป ไป เฮ็ดอยู่บ้านเลขที่ห้านะคะ ปู่เพิ่นขอบ้านเลขที่สามศูนย์ถ้าเลขธูปนี่เป็นห้าสามศูนย์นี่จะใช่ย่อเลยนะคะตัวที่หนึ่งเป็นเลขห้านะคะเฮาก็มาลุ้นนำกันตัวที่สองที่สามนะคะ นะคะ ถ้าเป็นห้าสามศูนย์นี่ชาวบ้านนี่สิใช่ย่อเลยนะคะ
อ๋อบางหันกันเอารถกันขึ้นกันอันนี้สองสองกันสองสองกัน
นะคะ นะคะ นะคะ
ไม่มันพุดเนาะ ข่อยแรง ก็ทูบหมดก้อนเลยนี่
นะคะ นะคะ
ให้ทูบหมดก้อนตา
บ้านปู่นะคะ
ยังจะให้ให้ทุ่มมันก็ยังออกไปลูกหลานเออ
ก็มีนางรำนะคะ มีนางรำมีช้างมีม้านะคะ
ตึมเลยเลย
เลขที่สามศูนย์นะคะ แต่ว่าตอนไป เอ่อ เฮ็ดบ้านให้ปู่อยู่บ้านเลขที่ห้านะคะ นะคะ
มาเด้อหาตัวแรกอะ
นะคะเพิ่นกำลังลุ้นเลขธูปอยู่นะคะ นะคะทั้งคณะครูชาวบ้าน
อ๋อแต่ปารียังว่าฝัน ว่าเทพปลาอยู่หันว่าเลขที่หายังออก
แล้วก็ ผู้พ่อผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ลูกบ้านนะคะนะคะ อันที่จริงลูกบ้านหลายกว่านี้เพิ่นก็ติดภารกิจทางบ้านเพิ่นบ่ได้มา เอ่อยินดีกับปู่ก็บ่เป็นหยังนะคะโมทนาบุญนำกันนะคะขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องแล้วก็ให้ชาวบ้านทั้งช่องนะคะ ทั้งคณะครูให้มีแต่ความสุขความเจริญให้มีโชคมีลาภนำกันนะคะ
กำลังลุ้นเลขอยู่เลยนี่
รุ่นเลขธูปนะคะ
หามาแล้ว
ลำลำรวยๆทั้งคณะครูก็ให้ถูกทั้งสองโตสามโตนะคะ ที่มาซอยกันคนละไม้คนละมือนะคะ มายินดีกับปู่ได้บ้านหลังใหม่นะคะทางคณะ ชาวบ้าน ลูกบ้านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ เอฟ ซี นะคะขอให้โชคดีทุกคนทุกคนถือเลขสามโตนะคะ ในงวดนี้นะคะ นะคะ
เอาสามก่อน
นะคะ ผู้ใหญ่บ้านทั้งลูกบ้านนะคะที่มาโมทนาบุญนำบ้านหลังนี้จัดสร้างให้ปู่จำนวนเงินห้าพันหกนะคะ
อันหกตัวที่มาทีหลัง
แล้วก็รวมทั้งของไหว้ทั้ง
ว่าให้กินเออได้มาละ
ต่างๆรวมแล้วประมาณหมื่นกว่าๆนะคะนะคะก็มีทั้งลูกบ้านชาวบ้านทั้ง เอฟ ซี นะคะ ก็ขอโมทนาบุญนำกันทุกคนให้ได้บุญนำกันนะคะทางช่องเฮาเป็นสื่อกลางให้นะคะ ก็ให้โชคดีทุกคนทุกคนนะคะเว้าแล้วก็ขนคิงลุกพี่น้อง <laughs> นะคะขนหัวลุกซ้ำนะคะ ปู่
ขาดพอ
ให้ลูกหลานโชคดีกันแนวทางของปู่นะคะ
แต่ว่าเลขศูนย์คือบ่วนมันคือขาด
นะคะ
ว่าเป็นสามสี่
เอาอีหลี
เป็นเลขห้าเลขสองรุ่นตัวที่สามไปนำกันนะคะ
ขึ้นมานี่
นะคะค่ะ นะคะ มาเลขบ้านสามศูนย์เดี๋ยวนนทิยาจะสรุปท้ายคลิปให้นะคะ
นี่โอ้กันเนี่ยมาตั้งหากได้อยู่
นะคะเลขบ้านสามศูนย์แต่เลขธูปนี้เป็นห้าสองแล้วลุ้นตัวที่สามไปด้วยกันนะคะ นะคะ ตอนนี้ชาวบ้านเพิ่นกำลังรอลุ้นเลขธูปไปนำกันนะคะ นะคะ
เขาเข้าหลังนี่เขาเข้าหลังนี่ไป
นี่แหละนี่แหละภาพที่ร่างนั่นน่ะ
นะคะนนทิยาก็ขอโมทนาบุญกับเอฟซีนะคะ
กำลังรุ่นตัวสุดท้าย
ชาวบ้านเพิ่นว่าถ้าโชคดีเพิ่นจะ เอาหมอลำมาให้ปู่ชมนะคะ
มัดดีสิตีร้อยคูณร้อยยังไงก็ได้นะหมอลำ
นะคะหมอลำ ซิ่งนะคะ นะคะ
โอ้
รอลุ้นตัวที่สามไปนำกันนะคะมองได้
เนี่ย
ที่จัดได้บ่ได้เลย
ลุง นี่บ่
เออเดินนี่ไหม
สิเอาแปลนเลยแม่นบ่
แปลนเลยแหละ
อืม
คนก็มานั่งอยู่น้ำปูนี่แหละเบิ่งหมอลำ เอาหลังโรงเรียนเนี่ยเฮา
รถรถที่ อัญเชิญบ้านปู่มานะคะ เดี๋ยว บ้านปู่มาถวายนะคะรถคันนี้นะคะบบสี่สองสองศูนย์นะคะ นะคะกาฬสินธุ์นะคะ แม่ผู้ใหญ่บ้านว่าสิอันเอาผู้เดียวปะนะ <laughs> พี่น้อง
ห้าสอง
ปาฏิหาริย์มีจริงเลขเลขรถกับเลขธูปตรงกันนะคะ
เอา เอา
เลขรถ
อ่า
สี่สองสองศูนย์นะคะเลขธูปห้าสองสองศูนย์นะคะ
เอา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  แจกแจกกล้วยบันของแจกกล้วยกล้วยก่อน
นะคะ
แจกของกล้วยกล้วยก่อนเอาไปละบันมันได้กล้วยกล้วยแล้วเอา
ยาส้มน้ำกันเด้อค่ะเด้อค่ะเบิ่งเลขก่อน
มาเอาข้าวต้มเด้อ มาเอาข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้มไปให้นักเรียน
เอาชัดๆแล้วห้าสองสองศูนย์นะคะเดี๋ยวนนทิยาสิสรุปใส่กระดาษให้เด้อ
มาเอาไปให้ไล่
นะคะสรุปนะคะ ในคลิปนี้นะคะเป็นแนวทางปู่ตาให้โชคนะคะเลขบ้านเลขที่ของปู่เป็นสามศูนย์เลขรถ กับเลขทูบตรงกันนะคะเลขทูบเป็นห้าสองศูนย์เลขรถที่ เอ่อย้ายบ้านปู่มานี่เป็นสี่สองสองศูนย์นะคะตรงกันที่สองศูนย์เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้า หกแปดนะคะ
เจ้าว่าสิล่างกันไหน
นะคะ
ล่างจังล่างก็จังล่างยังเอาขอแต่ล่างเพิ่น เออขอขอน้ำน้ำเพิ่นเอาน้ำมาล้างตัวนี้ยังเอาขอแต่ล่างเพิ่น ล่างก่อน เดี๋ยว ไอ้เจ้าต้นน้ำไม่เขาได้ลุงเนี่ยเขาเขาเขาว่าสิล่างนี่
นะคะ ปู่ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของปู่ขอให้ชาวบ้านลูกบ้าน คณะบ้านคณะครูโชคดีกับแนวทางของปู่นะคะขอให้ออกทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะปู่นะคะ
เอาไปให้
ป้อนหลาน เออเนี่ยตัว
นะคะ
เอาน้ำแดงเก็บขึ้นไปทางเชิงไหนบ่
เก็บไว้ได้เก็บไว้ได้
เอาไว้ด้าน
นะคะพิจารณานะคะเป็นแนวทางได้อค่ะนนทิยาก็บ่รู้ว่าจะใช่หรือบ่ใช่ทางช่องเฮาเนี่ยก็เป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้นะคะสรุปว่าในคลิปนี้แนวทางปู่ตา.ให้โชคงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปด เลขบ้านปู่สามศูนย์นะคะเลขธูปห้าสองศูนย์เลขรถที่ เอ่อย้ายบ้านปู่มาเป็น
คือ
สี่สองสองศูนย์
เว้ยทำความสะอาดเฮ็ดได้หมด
นะคะเลขตรงกันจะสองศูนย์เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยหรือ เอฟ ซี จะเอาไปรุ่น เอ่อประเทศลาวตอนเย็นๆนะคะ นะคะนนทิยาขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของปู่ตา.ให้โชคนะคะ
น้ำ นี่เดี๋ยวน้ำอยู่โรงเรียน น้ำอยู่โรงเรียน น้ำเลี้ยงมาใส่ยาง
เข้าไปข้างล่างวะ เข้าไปข้างล่างวะ